แหมน่ารักจริงๆน้องมะลินะคะเอามาอีกงานบุญหนึ่งวันเกิดวันเกิดดาราสาวพาเพื่อนฝูงไปเลี้ยงเด็กๆนะคะเอาดูซิว่าจะเป็นใครค่ะ นี่ค่ะพริม พริมาค่ะพาเพื่อนๆนักแสดงไปทำบุญที่บ้านราชาวดีหญิงค่ะพริม พริมาก็อายุ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะคุณพาไม้วริศไปเพชรกรุณพลนะคะเขมนราวิทย์นิกกี้ณฉัตรค่ะไปร่วมให้ความสนุกกับน้องๆราชาวดีหญิงนะคะคุณก็เล่นเกมเก้าอี้ดนตรีบ้างปะแป้งบ้างเตรียมของรางวงรางวัลไปแจกกันเพียบอะค่ะคุณ แหมเป็นไงเออมีความสุขนี่เนาะ ไปให้เขาได้ยิ้มได้มีความสุขมีเสียงหัวเราะกันแล้วนี่เกมนี้ ต้องไปแทรกระหว่างเด็กๆแล้วเต้นกันให้สนั่น เราว่าเด็กเต้นแรงแล้วนะคะคุณ อาไม้คะโอ้โหเหมือนคุณเก็บกดนะคะในกองคุณไม่ได้เต้นนะคะคุณโอ้โหโยกย้ายกันพริมบอกเลยบอกว่าปีนี้อิ่มบุญมากนะคะได้ทำอะไรได้คืนกลับสู่สังคมบ้างก็อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
อุ้ยนี่คือแบบเสียงแหบมากคือจริงๆก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเป็นแบบว่าระบบระเบิบก็คือเรียกเลือกเกมมาแต่ว่าน้องๆให้ความร่วมมือเต็มที่มากแล้วก็โหแดนซ์กระจายค่ะรวมถึงเพื่อนๆนักแสดงเองก็แล้วแต่คือเหมือนเก็บกดกันมาทำงานเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาปลดปล่อยการเต้นก็รู้สึกมีความสุขแล้วถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาที่นี่อีกก็ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่หรือโอกาสไหนก็อยากให้มาร่วมกันให้ความสนุกความสุขสนุกสนานกับน้องๆที่นี่นะคะ
โอ้อนุโมทนาสาธุกันอีกคนนะคะเอาปิด